เอามือลงนั่งตามสบายเนาะ วันนี้ก็เอาบทความสั้นๆขึ้นมานิดหนึ่งนะให้สติแก่โยคี คนใดชอบนอน ชอบคุย ไม่หมั่น เกียจคร้าน โกรธง่าย ข้อนั้นเป็นทางของคนเสื่อม นั่นที่มาในพระไตรปิฎกเนาะพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะ ฉะนั้นเราต้องดูตัวเองแล้วล่ะนะคนใดที่ชอบนอน นะ พอหรือยังสี่ชั่วโมงอะนะเอาแค่สี่ชั่วโมงพอนะอย่าให้มากกว่านั้นนะ ชอบคุยนะ วันนั้นอาจารย์มหา บุญธรรมนั่นก็ได้มาให้สติแก่พวกเรา ว่า ใกล้จะหมดเวลาแล้ว ถ้าเรายังมีกิเลสมาคุยกันอยู่นี่ก็หมดท่าเลยนะ เสียทั้งตัวเองและเสียทั้งคนอื่น เสียทั้ง ภาพพจน์ของสำนัก ถ้าเรามาจากวัดไหนเขาก็จะจำได้นะทุกปีมันก็จะมีอยู่นะ สังคมใดก็ตามเนี่ยมีทั้งคนดีและไม่ดี มีทั้งคนมีสติและไม่มีสติ จริงๆแล้วคนทุกคนอยากจะเป็นคนดีนะ แต่ กิเลสมันมีอำนาจมากนะสามารถที่จะหลอกล่อให้เรา ได้พูดได้คุยกัน อันนี้ก็ เหลือเวลาอีกช่วงหลังเนี่ยเนาะ ก็ต้องทิ้ง นะถ้ายังไม่เคยละการพูดเลยนะก็จะไม่ได้เจอสิ่งที่ดีๆเนี่ยที่อาจารย์พ่อพูดนะว่า ถ้าเราไม่ได้ทำหรือว่าทำสิ่งที่ไม่เคยทำอย่างการงดพูดเราไม่เคยทำเนี่ยเราก็จะไม่เจอสิ่งที่ดีกว่านี้ แต่ถ้าเรางดพูดเมื่อไหร่นะ ก็จะได้สิ่งที่ดีกว่านี้ ทำไม่ได้ทั้งวันก็ทำได้ช่วงเช้าบ่ายเย็นนะ ฉะนั้นถ้าใครชอบไปดูไปพูดกับคนอื่น ถ้าองค์นั้นรูปนั้นหรือว่าท่านองค์นั้นไม่คุยด้วย อย่าไปโกรธนะ นะเพราะว่าครูบาอาจารย์สั่งไว้แล้วนะ บอกว่าอย่าไปพูดนะ ถามก็บอกเขามาพูดกับผมก่อนนะ ฉะนั้นเราต้องเก็บสายตานะอย่าไปสบตาเขา นะเขามาเวลาไหนที่โอกาสเปิดนะเราก็เลียกเลี่ยงเวลานั้นช่วงนั้น นะเวลามีหลายช่วงเนาะ นะบางทีก็ดึกดึกดื่นดื่นกลับดึก นะกลับคุยกันไปด้วยนะเดินไปด้วยก็มี อย่างที่หลวงพ่อบอกว่าเทวดามีอยู่ที่นี่นะ ฉะนั้นคนใดชอบนอนชอบคุยนะไม่หมั่นขยันเกียจคร้านนะเป็นคนโกรธง่าย ข้อนั้นเป็นทางของคนเสื่อมเนาะมันจะมีแต่ความเสื่อมไม่มีความเจริญนะ ทวนนิดหนึ่งเนาะวันนั้นปัญญาสามันไม่เรียงเนาะวันนั้นหยิบเอาของอื่นมาทำไม่แปลทำไม่ทันเนาะ ปัญญาสามประการคืออะไรบ้างหนึ่ง สุตตมยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการฟัง สองจินตามยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการคิดพิจารณา สามภาวนามยปัญญา ปัญญาที่เกิดการเจริญภาวนา เรามาอยู่นี่สามเดือนได้ครบไหม ครบหมดเลยนะสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญานี่ก็คิดพิจารณาตาม บางทีครูบาอาจารย์ถามอันนี้เป็นรูปหรือเป็นนามเป็นธาตุอะไรนะต้องใช้ความคิด คิดตามก็จะได้ตามนั้นเนาะ อีกอันหนึ่งคือลักษณะของธาตุสี่นะ วันนั้นก็บอกถูกแล้วนะแต่ว่ามันสับข้อไป ตอนนี้ทำถูกต้องแล้วนะ ลักษณะธาตุสี่ว่าด้วยกัน ลักษณะธาตุสี่คือ หนึ่ง ปฐวีธาตุดิน มีลักษณะแข็งอ่อน สองอาโป น้ำ มีลักษณะไหลเกาะกลุ่มเหนียว สามเตโชธาตุไฟ มีลักษณะเย็นร้อน สี่ วายโยธาตุลม มีลักษณะเคร่งตึงเคลื่อนไหว ห้า เบาเป็นลักษณะธาตุไฟกับลม หนักเป็นดินกับน้ำเป็นลักษณะของธาตุดินกับน้ำเนาะ นี่ก็ถูกต้องแล้วนะวันนั้นก็ผิดพลาดไปนิดหนึ่งนะเอามาแก้ไขให้ถูกต้อง ลักษณะของธาตุทั้งหมดนี้นะโยคีผู้ปฏิบัติต้องรู้นะอาจารย์เคยประมาเหมือน เราอยากจะดูตำรวจทหารนะใครเป็นตำรวจใครเป็นทหาร หรือว่าใครเป็นพลเรือนชนิดไหนก็ดูที่เครื่องแบบ อันนี้ก็เหมือนกันนะดูสภาวะธรรมนะของธาตุต่างๆแต่ละอย่างแต่ละอย่าง บางครั้งเห็นแล้วแต่ไม่รู้นะเพราะว่าไม่รู้ลักษณะ ก็เลยว่าไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยนะ ดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไร คราวนี้ก็เพิ่มคำบาลีขึ้นมาเนาะไปดูในคำบาลีปฐวีนี่แปลว่าธาตุดิน สอนวันแรกๆก็บอกว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมแต่ไม่มีบาลี ภาษาบาลีก็คือปฐวีธาตุดินอาโปธาตุน้ำเตโชธาตุไฟวายโยธาตุลม แล้วก็ธาตุบางอย่างก็จะมีลักษณะนะสองอย่าง นะเกิดด้วยกัน นะหนักกับเบานี่เป็นธาตุคู่นะ ความละเอียดวันนั้นก็พูดได้ไม่หมดเนาะ วันนี้ก็มาอีกนิดเดียวก็พอแล้วนะ นะวันเราจะเริ่มจากการกราบสติปัฏฐานใส่ต้นจิตทุกขั้นตอนเฉพาะที่เรากราบเองเนาะ กราบตรงนี้ไม่ต้องใส่ทุกขั้นตอนนะนะใส่ทุกขั้นตอนเดี๋ยวเพื่อนเขาก็จะบอกว่ารอเนาะรอเนาะแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีเนาะนะ ฉะนั้นทำเองนะเอาเต็มที่เลยส่งอารมณ์เสร็จเอาเต็มที่เลย บางทีส่งอารมณ์เสร็จแหมใจมันอยากจะกลับมาศาลาแล้วอาจารย์ก็นั่งดูอยู่นะ ไม่ใส่หรอก นะบางทีมาใส่ที่ตรงนี้ใส่เยอะเหลือเกินแต่ว่าเวลาส่งอารมณ์ใส่นิดเดียวมันไม่ใช่งั้นนะ ที่ควรใส่ก็คือที่ไม่มีใครคอยไม่มีใครรอไม่ต้องบอกว่าอาจารย์จะรอนะ เพราะว่าส่งอารมณ์เสร็จแล้วนะทำให้เต็มที่มากราบที่นี่ก็เหมือนกันนะ หลับเพียงสี่ชั่วโมงได้กันหรือยังเนาะอันนี้ก็เหมือนกันนะทำให้ละเอียดขึ้นนะ ก็ ทำไปตามลำดับเนาะนะเยอะขึ้นน้อยลงน้อยลง ได้เวลามากขึ้นถ้าเราหลับน้อยลงก็ได้เวลามากขึ้น จิตที่จะมีโมหะมันก็น้อยลงนะ อีบทย่อยบทใหญ่ใส่ต้นจิตนะนะต้นจิตก่อนทำต้นจิตขณะทำตามกำลังให้มันได้ขึ้นทุกวันทุกวันนะโยมนะถ้าเราใส่ทุกวันไม่เห็นมีอะไรเพิ่มเข้ามาเลยชีวิตมันก็จืดๆชืดๆทุกๆวันมันต้องมีอะไรว่าวันนี้ทำมันนั้นเพิ่มเข้ามาอันนี้เพิ่มเข้ามาสิ่งที่ไม่เพิ่มนะมีเยอะนะ ฉะนั้นเราต้องเข้าใจแล้วก็เพิ่มเข้าไปแล้วชีวิตของเราแต่ละวันมันจะมีคุณค่าวันนี้ทำอะไรได้เพิ่มเนาะเนี่ย พอได้นี้เพิ่มเนี่ยโอ้ดีใจ นะทำความดีมากขึ้นไม่ใช่อยู่ที่เดิมนะนะ อยู่ที่เดิมไม่ว่านะมันยังจะถอยหลังอีกนะ การเคลื่อนไหวช้าลงเนาะนับหนอใส่กันเนาะหนึ่งหนอ สองหนอสามหนอ เฉพาะอีบท แล้วก็ปฏิบัติธรรมให้ได้ชั่วโมงมากขึ้นเนาะนั่นแหละ แต่ว่ามันจะได้เพิ่มขึ้นก็จากที่ว่า เขากลับกันเราไม่กลับเราก็ต่อเวลา หรือว่ากลางค่ำกลางคืนดึกเนี่ยเราก็กลับช้าหน่อยก็ได้เวลาเท่านั้นเท่านี้นี่ก็เพิ่มเวลาได้ขึ้นมา ต้องทำตัวให้เหมือนกับเราไปขายของอ่ะ ขายเวลาเลยเวลาไปเขาให้ขายชั่วโมงหนึ่งเราขายชั่วโมงครึ่ง ครึ่งชั่วโมงอาจจะมีคนมาซื้อของก็ได้การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน ครึ่งชั่วโมงหลังนะหลังจากฟังเทศน์แล้วสักครึ่งชั่วโมงเนี่ย ไม่แน่นะครึ่งชั่วโมงนั้นอาจจะได้อะไรที่เป็นพิเศษเข้ามาก็ได้นะอันนี้ก็ฝากไว้เพิ่มความละเอียดขึ้นไปเนาะ หลักการปฏิบัติให้ได้ผลดีเนาะอันนี้ก็พูดอยู่บ่อยๆนะซ้ำวันนี้อีกทีหนึ่งเนาะ หนึ่งก็คือเก็บสายตาเนี่ยทอดสายตาไว้ประมาณสี่ศอกเนาะถ้าทอดได้นะหนึ่งก็ไม่มีใครมาคุยเราแน่นอนนะเก็บสายตานะทอดทอดสายตาไว้สี่ศอกใครเดินมาก็เห็นขาแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นใคร ถ้านั่งก็ประมาณหนึ่งศอกเนี่ยไม่ต้องไปมองนั่งกินข้าวก็ดีนั่งไหนก็ดีนะประมาณหนึ่งศอกเราก็จะไม่เห็นว่าใครมาหรือเห็นก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร เก็บวาจางดการพูดการคุยที่ไม่จำเป็นอันนี้มันไม่ได้ยากนะบางคนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะถามว่าตั้งแต่เข้าพรรษามาเนี่ย พูดกับใครบ้างเลยเขาไม่พูดกับใครเลยพูดกับอาจารย์องค์เดียว นะอันนี้ก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะบางคนก็เก็บวาจาได้จริงๆเขาจิตเขาก็ไม่ฟุ้ง เคลื่อนไหวช้าๆเหมือนคนป่วยนี่ก็นับหนอใส่กันอย่างที่บอกนั่นนะได้หนึ่งหนอนี่ก็ถือธรรมดาอนุบาล นะ เขาก็พูดกับจิ๊บจิ๊บนิดเดียวนะ กำหนดให้ได้ปัจจุบันเนาะปัจจุบันเนี่ยบอกว่าสิ่งนั้นกำลังเกิดขึ้นอยู่กำลังมีอยู่แล้วกำหนดให้ติดต่อต่อเนื่องเนาะ อันนี้สำหรับโยคีใหม่เนาะโยคีเก่าถ้ารู้แล้วก็หลับตาได้นะไม่ได้ว่านะ ต้นจิตอีบทย่อยอีบทสระยะสี่เนาะวันนั้นถามก็ยังบางคนก็ยังลืมไป อันนี้เอาไม่ดูทั้งธรรมดาแล้วก็ต้นจิตเป็นพื้นฐานถ้าสี่ได้ห้าหกไม่ยากแล้วเนาะ
ยืนหนอ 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 อยากเดินหนอ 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 ยกส้นหนอ ยกหนอย่างหนอ เหยียบหนอ ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ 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 เหยียบหนอ ยืนหนอ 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 อยากเดินหนอ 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 อยากยกส้นหนอ ยกส้นหนอ อยากยกหนอ ยกหนอ อยากย่างหนอย่างหนอ อยากเหยียบหนอเหยียบหนอ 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 อยากยกส้นหนอ ยกส้นหนอ อยากยกหนอยกหนอ อยากย่างหนอย่างหนอ อยากเหยียบหนอเหยียบหนอ อยากยกส้นหนอ ยกส้นหนอ อยากยกหนอ ยกหนอ อยากย่างหนอย่างหนอ อยากเหยียบหนอเหยียบหนอ อยากยกส้นหนอ ยกส้นหนอ อยากยกหนอ ยกหนอ อยากย่างหนอย่างหนอ อยากเหยียบหนอเหยียบหนอ อยากยกส้นหนอ ยกส้นหนอ อยากยกหนอ ยกหนอ อยากย่างหนอย่างหนอ อยากเหยียบหนอเหยียบหนอเออ